กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
ฟ้องอจแอดมินแหลมบูลลี่ เราไปบูลลี่อะไรใคร เออ เขาคนอื่นเขามีซิกแพคกันเรามี one pack I am the one one pack
แต่ถ้า four pack four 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 pack ก็จะมี
ถ้า
Crash มี เอ บี Normal มี
อืมอืม
ลืม
บอดี้ไหม
Potato
เออ potato potato
แล้วอีกคนนึงอะไรนะ กะลากะลา
อ๋อ My name is กะลา
เรากลับมาใหม่ครั้งอะไรวะ เพลงโคตรเก่า
สมัยปประถมฮะ
เออ
สมัยฟังเทป
อัพอัพปหนึ่ง
ปหนึ่งปเราปสี่
ปปห้าปห้าปห้าปสี่ปห้า
เราเราฟังตอนปสี่
แต่พี่ประสานให้ผมด้วยนะผมขอ
เออปสี่ปห้าโซนนี้นะครับประมาณอายุสิบขวบสิบเอ็ดขวบนะครับ
ย้อนไปเมื่อประมาณหกสิบแปดปีที่แล้ว
อืม My name is กาลาโอ้ย มีรถมารับของไหมมีครับเดี๋ยวเราจะเอาของไปไว้ <laughs> เอาไปที่รถ แต่เราต้องขับรถมารับมารับไหมปานพี่หมีอ๋อเราต้องเอารถมาเนาะ เอารถมารับด้านหน้าเลย เอ้ยแต่เอาขึ้นรถเราไม่ได้นี่หว่า มันวางหลังไม่ได้อะ
เออว่ะ วางหลังไม่ได้
มันวางหลังไม่ได้ไม่งั้นผมออกไม่ได้ออกจากหลังรถไม่ได้ ก็ต้องก็ต้องเป็นกระบะเฮ้ยไม่ใช่กระบะสิต้องเป็นรถใครนะ
ของแม่มนอ่ะที่แม่มนขับ
ของแม่มนเออของแม่มนหนึ่งคันเอเวอเรสต์เนาะแล้วก็ของพี่ตาอีกคันหนึ่ง
เออ
จบ
นี่ไงพี่ตามาแล้ว
นี่เลย พี่ตานี่ครับที่ขับรถมาเนี่ยที่บอกว่าขับรถมาคือนี่เลยคันนี้นะครับ พี่ตาขับรถมานะนี่ สวย นี่ฮะของที่เราจะเอาไปบริจาคนะครับ โหกี่ชั่วโมงพี่ตามาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานวันมา แล้วก็เมื่อวานไปพักที่บุรีรัมย์ใช่ไหมอีกวันหนึ่งก็ มาอีกเช้าวันเนี้ยก็คือพี่ตาก็ขับรถมาที่อุบล โอ้ย เอาพี่หมีฝากกล้องหน่อย
ฮะ
อ่ะฝากกล้องหน่อยไม่ต้องยกของมาเดี๋ยวยกเองเอา พี่ตาครับโอ้ยไม่ได้ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอานี่
เอ้ยเดี๋ยวบอกเขาพัง อ่ะพี่ตามาถือนี่นะ
เออ ไม่รู้เดี๋ยวนั่นน่ะใส่ให้เต็มอ่ะ ใส่เลย แต่ไข่ ไข่มันซ้อนไม่ได้อ่ะ
ได้ป่ะหมดป่ะ เอาอาจารย์ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่ต้องไปเอาแว่นตาก่อน หาแว่นตาใส่ก่อนมันอ่านคอมเมนต์ไม่เห็น ชี้นี่คน
มา
นี่มากับอาจารย์ โอ้ย ดูอาจารย์ไปก่อน
โอเค
มาไม่ได้ผมยกเอง
เดี๋ยวนะ อุ้ยแว่นตาหาย
ขอปัด
เออ
อาจารย์นั่งดีๆนะ
ตอนนี้
ใช่เดี๋ยวไว้เอ็กซ์เรสดีกว่า หรือว่ามันมีพื้นที่ไหมอะ แหลมแหลมเอาเอาออกก่อน
สวัสดีค่ะ
เวลา มันจะรังอ่ะมันจะทับไข่ไหม
ไม่น่าทับหรอกมันเรียงอยู่แล้ว เพราะว่าไอ้ที่ว่าการมันอยู่แค่ตรงนี้
เออ
ระวังไข่เด้อ
ระวังไข่
ไข่สักคู่อ่ะ
หมายถึงว่าไข่ผม
<laughs> ไข่คู่
แค่นี้พอ
สวัสดีค่ะ
และนั้นก็ไปรถที่แม่มาลา อยู่กับพี่ตาไปก่อนเด้อ
มีรถพี่มาลาอีกคันหนึ่ง
ขอบคุณมากครับพี่
โอเค ค่ะไปได้เลยใช่ไหม
อ่าเฮ้ยแหลมไปได้เลยไหมหรือว่าให้ให้พี่ตารอก่อน
ไปได้เลยก็ได้ ไม่ไปถึงแล้วจะประสานงานใครอ่ะ
ใช่พี่ตาเดี๋ยวรอในรถก่อน
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวพี่กันพี่กัน
แป๊บนึงนะทุกคน อาจจะชุลมุนหน่อยตอนนี้เสียงดังหน่อยนะฮะพอดีต้องยกของ ช่วยสลับกันยก ใช่อ่ะแม่อยู่ก่อน
โอ้ยมันแม่จะตั้งใจโอเคลูก
คุยกับเอฟ ซี ไปก่อน อยู่อยู่กับแม่มนมาก่อน
โอเค อยู่กับแม่มน
มีพื้นที่พอไหม
คนตื่นซิ่งไปก่อนนะคะทุกท่าน ใช่ค่ะแม่กันไปถอยอีกคันหนึ่งมาลูก จะชุลมุนหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ อาจารย์ซื้อมากมายไก่กองเลยนะคะ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมค่ะทุกคน ตอนนี้แอดปัด แอดปัดกำลังแบบ
เดี๋ยวรอเอเวอเรสต์แล้วกัน
แอดแอดปัดแอดปัดแอดแอดแหลมกำลังสารวนกับ สิ่งของที่จะไปบริจาค
ได้นะไม่เอาเอเวอเรสต์มาเลย
ไม่ไม่ใช่ดิไปไปมอบ
แม่แม่กันกำลังไปเอา
ไปมอบให้ ผู้
แล้วให้ให้แม่มาลาไป เออไปข้างหน้าก่อน
พักพิง อ่ะ
ติดนมอมมุก
ใช่ใช่เดี๋ยวรอแม่กันถอยมา อ่ะ เอาเจ้าของช่อง
อ้าวอ่ะนี่เจ้าของห้อง
ดีจ้าเจ้าของช่องกลับมาแล้วจ้า นี่จ้าตอนนี้แอดปัดนะครับผมกำลังดูกำลังดูไปที่ติดนมอมมุกนะฮะติดนม ติดติดนมอมมุก
แล้ว เฮ้ยแต่ชื่อเก๋ดีนะไอเดียดีไอเดียดี
<laughs> ใช่
เป็นคู่แข่งกับหมีใต้หมีไต้หวัน
นี่นะฮะหมีไต้หวันนะครับนี่ครับผมเป็นคู่แข่งกันนะฮะนี่หมีไต้หวัน นะฮะ ถ้า ถ้าก่อนตายคิดกุศลได้จะได้ไปบนหวัน
<laughs> นึกว่าจะไปนครหวันก่อน
<laughs> ขอให้คณะของอาจารย์เดินทางปลอดภัยทุกคนค่ะขอบพระคุณมากเลยครับอนุโมทนาด้วยครับ อนุโมทนากับทุกคนด้วยนะ มีคนตื่นทำรออยู่บ้านอาจารย์หมีคนตื่นทำอ๋ออีหมีเหรอ
อาจารย์เบียร์เปลี่ยน
ส่วนอันนี้เป็นหมีไต้หวัน
อาจารย์เบียร์เอาไม่ไลฟ์อาจารย์เบียร์
มีฮะ
นี่นะปล่อยให้พี่ว่างไม่ได้นะแกก็จะหา
พี่ อยู่บุอยู่อุบลจ้าอุบลราชธานีจ้าไม่ใช่มีนบุรี
ใช่อุบลธานีเออ
อุบลธานีใช่
อุบลธานีจ้า
ลาดหายไปไหนอะ
เอออุบลราชธานีจ้า
เชื่อใครไม่เชื่อ
อุบล
นี่รักเพื่อนหรือจะพาน้องเขา
<laughs> โอ้ that is a เมฆเมฆมาเพียบเลย
เวียมดีกว่าเวียมเข้ามา แล้วขนไปอ่ะมา เปิดท้ายเลยครับ
ไม่ได้
<laughs>
ว่างไม่ได้ ต้องหาอะไรพี่ทำว่ะไม่งั้นเดี๋ยวเล่นเยอะ
ต้องหาอะไรให้พี่กิน
เออ
พี่มนต์หลบหน่อยเขาจะ
เขาเขามารอรับไข่
เอาพี่มี
พี่พี่เขามารอรับไข่หรือเปล่า
เอาเอาไข่ไหมครับ
สวัสดี
อืมเป็นคนมีไข่
คนหล่อคนหล่อเล่นอะไรก็ดีนะ
เออ
ลองให้เราเป็นอ๋อ
ลองลองปัดดิลองปัดดิ
อ่ารับไข่ไหมครับอะไรของมึง
เออไม่หรอกไม่หรอกเขาจะแจ้งความ
ดำๆเลยเอาเลยโดน
นี่ เขาจะแจ้งความ
เออพี่น้องเองครับ น้องเองน้องปัดเองครับ
อ๋อ
ไลฟ์สดด้วยชิบหาย ผมไม่เกี่ยวไม่ใช่เสียงผมไม่ใช่เสียงผม
ต้องยืนหลัง
ไม่ไม่เป็นไรพี่ จะขาวจะขาวจะดำปิดไฟก็มองไม่เห็นเหมือนกันแหละ
เป็นกับเขาด้วยนะลูก
หนึ่งสองสามครับ
สีแอคเคาท์รอก่อนจ้ะไม่มีเวลาเลย แบบ เข้าอีกนิดนึงอ่ะพอพอพอจ้า พอแล้วแม่พอแล้วแม่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน บี เอ็ม เขา นี่
เออ
มันเปิดเอง ครับพี่อ่ะคนละอัน ชึบ
โทษที
ไม่เป็นไรเลย
โอเคครับ
เอ้า
มีสติเยอะๆแล้วกัน
พี่เอิญวัดใหญ่
คิดอะไรไม่ออกคิดถึงกระโถนกูแล้วกันจะได้สงบจิตสงบใจกันบ้าง
โอ้ยพี่หมีไปไหนนี่
ไปอยู่โทรศัพท์อยู่ครับ
อ๋อ สวัสดีครับพี่ ได้ครับได้เลย ครับพี่ นี่นะเอาเดี๋ยวแป๊บนะครับพี่เอาละหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอเคสาธุครับพี่
ครับผม ครับผมโอ้ยพี่หมีมายัง
เนี่ย
มาเลยมาให้พี่หมีมาถ่ายรูปกับพี่เขาก่อนเขา
ไหนอ่ะ เออ เดี๋ยวอย่างนี้นะทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะครับเพราะว่าจะขึ้นรถแล้ว นะเตรียมตัวนะอันนี้ผมบอกนะเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะครับผม เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วเพราะว่าไปสถานที่ที่จะไปให้เนี่ยไม่สามารถถ่ายวิดีโอหรือไลฟ์สดได้นะครับ ใช่นี่นักการขับครับ เอาเหรอ อ๋อเหรอใครอ่ะ
เป็น เอฟ ซี พี่เอิญวัดใหญ่
อ๋ออ๋อพี่เอิญเหรอ
ใช่ใช่เอิญวัดใหญ่ไหมหรือว่าอีกชื่ออะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ใครอ่าคนแถวนี้เขาเป็นคนแถวนี้
บ้าเขา ไม่ใช่ดิเออ
จริงเหรอ ไม่ใช่แต่ไม่
อินฟูแกเป็น influ
เหรอแต่ไม่ใช่พี่เอิญ
ไม่ใช่พี่เอิญชื่ออะไรนะอีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงที่ดังๆอ่ะ พี่หมีน่าจะจำได้
เออต้องถามพี่หมีว่ะ
ไม่เป็นไรขึ้นรถดีกว่า
เออ
ปิดปิดก่อนนะ
ลงเลยเพื่อนลงเลย
อ่ะทุกคนลง ล้อเล่นไปแล้วบ๊ายบายครับ